รวมทั้งถ้วยลีดเดอร์นะครับอ่าตอนนี้โอ้โหลูกนี้สกัดแรงมากครับอ้าว ไม่เป็นไรครับ อย่างมากแค่โดนหัวก็หัวโนนะฮะไม่เป็นไรฮะ ส่งเตะมุมด้านปีกซ้ายนะครับผู้ปกครองเตะมุมนะครับดูนะครับดูภาพ slow motion อีกนิดครับโอ้โหลูกนี้ไม่ slow นะฮะ อ่าเป็นผู้ปกครองได้บอลนะครับเตะลูกนี้ออกข้างไปครับ ผู้ปกครองนะครับจะเป็นเป็นผู้เตะ แดนของตัวเองนะครับด้านปีกขวานะครับส่งโดมาครับโอ้โหโรนัลโดเรา ตีกลับนะครับลูกนี้ใครเอ่ยอ้าวโอ้โห ลูกนี้โอ้โหลูกนี้เข้าไปเลย โอ้โหครับ สามสามเท่ากันนะครับผู้ปกครองสามครูสามเท่ากันนะครับ ปีนี้รู้สึกจะสูสีนะครับ อ๋อลูกนี้ไม่เข้านะ ผู้ปกครองโยนโดมอ้าวลูกนี้หลุดไป อ๋อลูกนี้ออกข้างไปครับ ออกข้างนะครับลูกนี้ผู้ปกครองส่งโดมมาโอ้โหเอาไหลรับเลยนะครับ หรือว่าเอาหน้าอกรับ ลูกนี้ให้เตะต่อนะครับไม่มีหลุด นะครับลูกนี้ส่ง มีเฮหรือเปล่าครับลูกนี้ ออก ข้างไปครับ
อย่าลืมนะเมื่อกี้กรีดบันทึกไว้หมดแล้วนะ
เอาพักดูโฆษณาไปพลางๆก่อนนะฮะตอนนี้ เดี๋ยวให้นักกีฬานักฟุตบอลเราพัก
นี่ครับแฟนโรนัลโดนะครับคนนี้นะครับ
พร้อมจะเตะครึ่งหลังนะครับ ขอบคุณสำหรับ ผู้อุปถัมภ์รายการนะครับ ทั้งทุกท่านนะครับผมเอ่ยชื่อไม่หมดนะฮะก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับที่ให้เกียรติสนับสนุนเครื่องดื่มขนมนะครับตอนนี้ภารกิจนะครับ
เดินอ้อมเลย
อย่าถามซ้ำสิมันพูดเหมือนเดิม อ่าเปลี่ยนเปลี่ยนอ่าเปลี่ยนแดนนะครับผู้ปกครองอยู่ด้านซ้ายมือผมนะครับแล้วก็ คณะครูอยู่ด้านโน้นนะครับ เปลี่ยนได้ครับผู้ปกครองท่านใดสนใจนะครับอยากจะลงเปลี่ยนคนละห้านาทีสิบนาทีได้ครับ อ่าผู้เตะนะครับห้าคนแล้วก็ประตูอีกหนึ่งเป็นหกนะครับฝั่งละหกท่านนะครับ อ่าเริ่มครับ อ่าทางด้านปีกขวาปีกซ้ายครับยิงโดนลูกโอ้โห โอ้โหเฉียดนะครับเมื่อกี้ถ้าโดนเสาสองนี่เข้าไปเลยนะ ผู้ปกครองได้บอลอ้าวลูกนี้หลุดไม่น่าหลุดนะครับ โอ้โหหน้าเมื่อกี้ถ้าไม่หลุดเท้าจะประจวบนี่เฮแล้วอ้าวลูกนี้เดียวไงเอ่ยครับดูลีลาครับเนี่ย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 ลีลาเขาครับเนี่ยเนี่ยโอ้โห โอ้โหครับ เมื่อกี้ที่หลุดไม่ใช่นะครับที่หลุดไม่ได้นอนนะนอนน้อยครับ นอนน้อยไปนิดอาจารย์ประจวบ เมื่อคืนไปเข้าสโมสรวิสกี้เอฟซีมาครับ ตั้งสโมสรใหม่ครับสโมสรวิสกี้เอฟซีของตัวเองนะ ผู้ปกครองได้บอลนะครับโยนไปกองกลางกองกลางสกัดโดยครูครับโอ้ด้านผู้ปกครองได้บอลอยู่นะครับจะโยนไม่โยนครับโอ้โหลูกแพรวพราวมากครับ ลูกนี้ได้บอลลูกนี้ประตูด้านครูนะครับได้ส่งมาด้านปีกขวานะครับปีกขวาเลี้ยงเดียวปีกขวาเลี้ยงเดียวยิงไปก่อนเข้าเข้าไปแล้ว โอ้โห ครึ่งหลังนำไปแล้วนะครับเป็นสี่ต่อสามนะครับ สี่ต่อสามนะครับครูนำไปแล้วนะครับ ตอนนี้ผู้ปกครองโอ้โหลูกนี้ออก ข้างนะครับ ครูส่งบอลมาด้านกลางนะครับออกด้านปีกซ้ายมองหาเพื่อนร่วมทีมครับอ้าวกองกลางโยนมาลูกนี้โอ้โหดูแผ่วข่าวโอ้ลูกนี้ออก ออกนะครับเตะมุมหรือเปล่าครับเตะมุมลูกนี้ครับ ทางด้านครูจะได้เตะมุมนะครับลูกเตะมุม โอ้โหลูกนี้ไซส์นะครับไซส์นะครับก้อยเลยลูกเมื่อกี้ถ้าหลุดไปมีเฮนะฮะ อ๋อตรงนี้นะครับมองหาเพื่อนร่วมทีมนะครับทางด้านผู้ปกครองนะครับ